สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จากดรตุลยา Community ค่ะ วันนี้ยืนอยู่หน้าภาพกราฟฟิตี้ของผู้วาดกราฟฟิตี้ชื่อดังของเมืองไทยนะคะ คุณอเล็กซ์เดลค่ะ ภาพสวยมากอยู่ที่คลองโอ่งอ่างนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึง 15 pain point ที่ทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจทำเลสิก ทำ PRK หรือทำ RelexSMILE เรามาฟังกันค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ คนไข้เลือกที่จะทำเลสิกเพราะว่าไม่อยากใช้แว่นหรือคอนแทคเลนส์อีกต่อไปแล้วนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ มีสายตาสั้นและเอียงเยอะ จนกระทั่งว่าความเอียงนั้นเนี่ยใช้แว่นก็ไม่สบายตา คนกลุ่มนี้จะบอกว่าตัดแว่นสายตาเอียงเท่าไหร่ก็ไม่เท่าค่าสายตาได้คอนแทคเลนส์ก็ไม่สามารถหาได้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นอุปสรรคในการที่จะใช้แว่นหรือคอนแทคเลนส์ไม่ได้ จึงต้องหันมารักษาสายตานะคะ ข้อที่ 3 สายตาสั้นยาวเอียงนั้นเพิ่มขึ้นตามอายุค่ะ มีการเปลี่ยนแปลง บางทีก็เลยรู้สึกว่า ทำไปซะก่อนเกิดความคล่องตัวแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ กระจกตามีปัญหาค่ะ บางทีแห้งมาก บางทีมีการถลอกนะคะทำให้ใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์แล้ว โดยเฉพาะคอนแทคเลนส์ทำให้ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ ต้องหันมาใช้แว่น จึงอยากรักษาสายตาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ภาพลักษณ์ค่ะ อยากได้ความคล่องตัว อยากได้บุคลิกภาพที่ดี ภาพลักษณ์ที่ดี หรืออาชีพห้ามใส่แว่นค่ะ ข้อที่ 6 ไปคำนวณค่าใช้จ่ายมาแล้วค่ะ ปรากฏว่าจ่ายค่าคอนแทคเลนส์หรือแว่น progressive แล้วเนี่ย เพิ่มอีกนิดนึงทำเลสิกได้เลยนะคะ ข้อที่ 7 หาแว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่ค่า match กับค่าสายตาไม่ได้เลยค่ะ ข้อที่ 8 อยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะหาแว่นหรือคอนแทคเลนส์ได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราเจอได้บ่อยๆเลยนะคะ ข้อที่ 9 นะคะ เป็นคนขี้ลืมค่ะ ลืมกล่องแว่น ลืมกล่องคอนแทคเลนส์เสมอ ทำให้บางครั้งเนี่ยถอดคอนแทคเลนส์ไม่ได้มีความลำบากนะคะ ก็ตัดสินใจรักษาสายตาเลยนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ ไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์เพราะการใช้การถอดการล้างนั้นมีหลายขั้นตอนเกินไปนะคะ ไม่สบายตัวค่ะ ข้อ 11 ค่ะ เมื่อตัดแว่นแล้วเนี่ยพบว่าเมื่อตัดแว่นมาแล้ว ค่าแว่นสายตาไม่ตรงกับตา ตัดแว่นแล้วไม่พอดีบ้างนะคะ ข้อ 12 นะคะ มีคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวทำแล้วมาเล่าให้ฟังและผลออกมาดี ตัวเองก็เลยอยากทำบ้างค่ะ ข้อ 13 นะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น จึงทำให้อยากทำเช่น Femto หรือ RelexSMILE นะคะ ข้อ 14 ค่ะ ศูนย์เลสิกอยู่ใกล้เส้นทางที่เดินทางสะดวก มี MRT หรือ BTS ที่สะดวกก็เลยมาทำนะคะ และข้อ 15 ค่ะ ราคาที่เริ่มจับต้องได้ จะเห็นว่าสถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยคนไข้ก็เริ่มหันมาทำเลสิกหรือว่ารักษาสายตามากขึ้น โดยที่เราได้รวบรวม pain point 15 ข้อนี้มาให้ฟังนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้หน้าภาพกราฟฟิตี้ของคุณบิ๊กเดลนะคะ ที่คลองโอ่งอ่าง คราวหน้าเรามาพบเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการรักษาสายตากับดร.ตุลยา Community ค่ะ วันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ